มาเร็วกินเร็ว มาเร็วกินเร็ว เห็นไหมทุกคนกรีนมาแล้ว จริงๆอ่ะก็บินได้ในระดับหนึ่งแต่พี่แอบกลัวนะก็เลยอ่ะต้องอยู่ใกล้ชิดเขาตลอดหรือเบี่ยงเบนความสนใจด้วยการให้เมล็ดธัญพืชเขากินหรืออะไรมากมายหลายอย่างนะพี่จะวางไว้บนพื้นเอาทุกคนดูว่าจะวางไว้บนพื้นน่าเห็นไหมสวัสดีครับทุกคนวันนี้พี่ก็จะมาอัปเดตในส่วนของอ่านกที่หลุดไปหมายถึงเป็นเกลนะที่หลุดไปเกลก็ยังไม่กลับนะทุกคนซึ่งบางคนก็ว่าเจอที่ซอยแปดนะพี่ก็ตามไปก็ไม่เจอนะอ่าตอนนี้น่าจะลงคนแล้วแต่ว่าน่าจะไม่ได้กลับคืนมามีบ้านที่เลี้ยงนกแก้วเยอะนะหมู่บ้านพี่แต่ว่าพี่ไปถามพี่ๆเขาที่เลี้ยงนกแก้วอ่ะเขาอ่าว่าไม่เจอนะทุกคนดูพี่พูดไปก็ระวังไปนะบูจะอยู่ข้างล่างนะครับทุกคนก็ พี่ไม่รู้ว่าจะทำยังไงแล้ววันนี้เป็นวันที่สี่แล้วนะที่พี่ตามหาในช่วงเช้าแล้วก็ตอนค่ำนี้พี่เพิ่งปล่อยเจ้าบูไปที่ตรงซอยตรงนู้นที่ว่าอ่าเห็นเหมือนได้ยินเสียงของนกแก้วฟอพัสอานะแต่ว่ามีคนนึงที่เห็นพี่ไม่รู้ว่าเห็นเป็นเจ้าบูหรือเป็นเจ้าเกลนะที่เกาะอยู่บนสายไฟในฝั่งทางบ้านพี่ฝั่งนู้น พี่ก็ตามไปไม่เจอนะทุกคนทั้งนี้ก็ พี่ไม่แน่ใจว่าตอนนี้ลงคนหรือเปล่าหรืออาจจะเสียชีวิตหรืออาจจะโดนแมวกินหรืออะไรหลายๆอย่างแต่ทั้งนี้ พี่อยากให้เขามีชีวิตนะแต่ว่าพี่ตามหาไม่เจอนะครับพี่ก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้วนะในส่วนของเกลก็ ถ้าอ่าอืมอย่างน้อยก็ขอให้ไปลงคนนะครับจะได้มีคนอื่นเลี้ยงไว้ก็ ยังโอเคนะดีกว่าไปอ่าเสียชีวิตแต่ทางนี้พี่ไม่แน่ใจเลยวันนี้พี่ก็เอา green กับ yellow ออกมาด้วยนะเห็นไหม yellow ของเราก็ call back ได้แต่ยังไม่เคยปล่อยออกข้างนอกนะหน้าบ้านก็ยังไม่ปล่อยนะเพราะว่าตอนนี้เรา เสียนกแก้วฟอพัดไปทั้งหมดสองตัวแล้วนะไม่ว่าจะเป็นสกายแล้วก็เกรนั่นเองทุกคนก็พี่ไม่แน่ใจในส่วนของการปล่อยอีกแล้วนะทางนี้ก็มีแต่เจ้าบูนะที่ปล่อยแต่ว่าเวลาเจ้าบูหลุดไปเห็นไหมทุกคนเจ้าบูอ่ะเวลาหลุดไปเขาก็ไม่ค่อยลงคนเท่าไหร่นะส่วนมากเขาจะไปอยู่บนสายไฟแล้วก็ตามตัวง่ายมากๆเลยนะที่พี่เห็นเจ้าบูอยู่ฝั่งนู้นเห็นไหมเจ้าบูร้องเสียงดังมากก็มีพี่ๆที่อยู่หมู่บ้านเดียวกันที่เห็นพี่มาปล่อยตลอดอ่า อ่าทักเฟซมาหรือโทรที่พี่อ่าแปะอ่าเบอร์โทรตัวเองในกลุ่มของหมู่บ้านนะครับโอเคทั้งนี้พี่จะมาอัปเดตในส่วนของ green แล้วก็ yellow แล้วก็ blue แล้วก็ New Year Birthday แล้วก็อ่า mid year ของเราเองซึ่ง mid year ของเราผัดขนที่สองออกแล้วนะครับโอ้ทุกคนดูจะไซส์ขนให้เราอย่างเดียวนะส่วน Birthday Birthday หางยาวปีกออกมาใหม่แล้วนะทุกคนเอาอะไรเนี่ยดูทุกคนอะไรเนี่ย มันเขี้ยวมากๆเลยโอเคก่อนไปรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับดูดิทุกคน บูกินอันนั้นอยู่นะเห็นไหมผลใต้ใบอยู่ด้านล่างเราก็ไม่ค่อยอยากยุ่งเกี่ยวกับบูเท่าไหร่นะทุกคนเห็นไหม Green กับ Yellow อยู่ตรงนี้นะครับโอเคเดี๋ยวพี่กลับกล้องหลังให้ดูนะเราจะมาดูรายละเอียดของนกแก้วที่เรามีอยู่ตอนนี้แล้วก็ในการวิวัฒนาการในส่วนของการผลัดขนของเบิร์ดเดย์นะทุกคนดูอยากมาหาพี่มากๆวันนี้อากาศก็ดีมากๆเลยนะครับดูทุกคนเห็นไหม ดื้อเหมือนกันนะครับนี่ ครับทุกคนในส่วนของบูที่ว่าบินตามเกลออกไปอ่ะไม่รอน้องเลยนะทุกคนดูดูเลยดื้อสุดๆเลยนะแต่บูอ่ะค่อนข้างที่จะไม่สนิทกับคนอื่นเหมือน เหมือนเขาจะอ่าไม่ไม่กล้าไปลงคนอื่นนะดูทุกคนไม่อยากให้พี่จับนะดื้อมากๆเลยนะครับเอาบินมาบนบนกล้องทำไมดูทุกคน ขนบูจะฟุยมากๆเลยนะไม่รู้จักแต่งขนตัวเองเลยทุกคนก็ในส่วนของ Yellow Yellow ของเราสีสวยมากๆเลยนะทุกคนเห็นไหมอันนี้จะเป็น green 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 นี้ตั้งแต่เกรไม่อยู่นี้ดูแบบเศร้าๆนะทุกคนไม่ค่อยอ่าตื่นตัวเลยนะเหมือนเขาจะแบบอืมเสียใจมั้งพี่ไม่แน่ใจนะครับส่วน Yellow ของเราเป็นครั้งแรกที่เราออกมาเลยนะในส่วนของวันนี้นะครับก็ เขาก็นิสัยดีแล้วก็ call back ได้อยู่นะครับทุกคนแต่ทั้งนี้พี่จะฝึกให้เขามากกว่านี้นะเพราะว่าเห็นไหมขนหนามของเขายังออกไม่หมดนะเขายังมีขนหนามอยู่ที่ตรงหัวตรงคออยู่นะครับก็ยังเด็กอยู่นะแล้วก็ยังบินไม่ค่อยรู้เรื่องนะครับเราก็เลยยังไม่ปล่อยออกมานะในส่วนของ green ก็อ่าให้อยู่กับน้องไปก่อนนะพี่จะมาให้ดูในส่วนของอ่า Green Cheek แล้วก็ sun conure Green Cheek เราเพิ่งผลัดขนตรงปีกออกหนึ่งเส้นนะที่พี่ขีดไปนะครับทุกคนเห็นไหมแต่ตรงหางเขาออกมาเรื่อยๆนะสีสวยมากๆเลยนะ New Year เป็นสี cinnamon นะส่วน Birthday Birthday จะเป็น sun conure ที่นิสัยดีมากๆเลยนะเข้ากับนกตัวอื่นได้ถามว่าจิกกัดไหมก็จิกกัดคนอื่นนะคนอื่นไม่สามารถที่จะจับได้นะเอาทุกคนดูยังพูดไม่จบเลยจะจิกกัดแล้วใช่ไหมเนี่ย ในส่วนของปีกเขาทุกคนเห็นไหมก็ใครติดตามพี่ก่อนหน้านี้น่าจะเห็นได้ชัดนะเห็นไหมหางเขาแต่ก่อนไม่มีนะเห็นไหมทุกคนอ่าพวกที่เป็นปลายเหลืองๆนี้คือเขาผลัดออกมาใหม่นะไม่ใช่อันเดิมนะครับเห็นไหม ปีกใหม่ก็จะออกมาเรื่อยๆเลยนะครับ ในส่วนของการที่เขาจะบินอ่ะยังบินไม่ได้นะแต่เขาอ่าตีปีกอยู่นะครับก็รอให้ขนขึ้นเต็มหรืออ่ามากกว่านี้น่าจะประมาณสักสองอาทิตย์ ประมาณนี้พี่คิดว่าเขาน่าจะบินได้แล้วนะเห็นไหมปีกเขาออกเขาผลัดไปเมื่ออ่าเดือนสิงหาน่าจะหมดประมาณปลายเดือนสิงหานะตอนนี้ก็อยู่ที่กันยาก็น่าจะเป็นปลายเดือนกันยาน่าจะบินได้แล้วนะสำหรับเบิร์ดเดย์นะเราจะไม่ขีดปีกนะอันนี้ก็เพิ่งผลัดออกหนึ่งขนนะครับส่วน cockatiel ของเราก็มีขนตรงหงอนนะขนที่ขึ้นใหม่ตรงหงอนแต่ตรงนี้เห็นไหมทุกคนจะมีขนหนามขึ้นตรงนี้ อ่า cockatiel นี้เขาจะเป็นนกขี้อ้อนสำหรับมือใหม่ที่อยากเลี้ยงแบบเชื่องๆแบบไม่จิกกัดนะจิกกัดก็ไม่เจ็บเห็นไหมทุกคนดูขนหนามก็ขึ้นพี่ไม่แน่ใจว่าอ่าโดนอะไรแต่ว่าเนี่ยเห็นไหมทุกคนเหมือนเขาผลัดออกมาใหม่นะทุกคนเห็นไหมดูเห็นไหมตรงหงอนเขาก็เหมือนกันนะครับตรงหัวเขาจะผลัดเป็นชุดออกจากอ่าตรงที่เป็นลูกป้อนขึ้นมาใหม่เป็นครั้งที่สองนะสำหรับขนตรงนี้ดูทุกคน อ่านก cockatiel นี้เขาจะแต่งขนแล้วก็เนื้อสัมผัสของเขาจะเป็นเหมือนนกแก้วฟอพัสนะแต่แต่ก่อนนะเป็นเพื่อนกับบูนะแต่ตอนนี้ไม่รู้อะไรน่าจะจิกกัดกันตลอดเลยนะครับเห็นบูไหม เห็นไหมแต่บูอ่ะจะห่วงเราเหมือนกันนะครับเดี๋ยวพี่จะเอาบูไว้ตรงนี้ก่อนนะเห็นไหมทุกคน น่ารักมากๆเลยนะครับ เราก็จะมาอ่าดูในส่วนของอ่าเห็นไหมพี่จะให้ดูตรงนี้ตรงปีกเขา ตรงปีกเขาก็ออกประมาณหนึ่งเส้นแล้วนะเห็นไหมกำลังจะขึ้นใหม่พี่ไม่แน่ใจว่าที่พี่ขีบไปอ่ะพี่กำลังจดบันทึกอันนี้ขีบไปเพิ่งขีบไปสองเดือนเขาจะผลัดปีกออกแล้วนะพี่ก็กำลังงงๆอยู่นะแต่ทางนี้พี่จดบันทึกให้ทุกคนดูตลอดนะสำหรับนกแก้วขนาดกลางที่อ่าในการขีบปีกแล้วผลัดขนขึ้นใหม่นะครับทุกคน ก็จะเป็นประมาณนี้นะทุกคนในส่วนของนกแก้วขนาดกลางที่คนถามว่าในเรื่องของขนปีกการขีบปีกไปแล้วจะออกมาไหมก็เบิร์ดเดย์จะเป็นตัวอย่างที่พี่จะกำลังจะสำเร็จแล้วนะเพราะว่าพี่จดบันทึกไว้นะครับก็จะมาดูว่าจะประมาณกี่เดือนแต่ตอนนี้เบิร์ดเดย์ปลายเดือนนี้ก็น่าจะบินอิสระได้แล้วนะครับส่วน green cheek ของเราเพิ่งออกขนเดียวเองนะทุกคนแล้วก็ อ่า cockatiel ของเราก็เพิ่งออกนะครับทุกคนโอ้ดูทุกคนบูนี้จะดื้อมากๆเลยนะทั้งหลุดทั้งบินอะไรเกาะข้องเรานะทุกคนก็ พี่อยากจะอืมไม่รู้จะพูดยังไงอ่ะทุกคนคือพี่ตามหาเกรทุกมุมของหมู่บ้านแล้วก็ในละแวกอ่าหมู่บ้านแล้วก็หมู่บ้านข้างๆก็ไม่เจอนะครับทุกคนก็ พี่กลัวไปลงคนมากๆเลยเพราะว่าเกรอ่ะชอบบินลงคนนะแต่ในการลงคนนี้พี่คิดว่าเขาหิวข้าวอ่ะเขาถึงจะลงคนนะครับแต่ถ้าไม่หิวอ่ะพี่กลัวไปเกาะบนต้นไม้หรือบนหลังคาแบบที่พักหลังคาแบบนี้แล้วโดนแมวกินนะทุกคนทั้งนี้ถ้าแบบมีปาฏิหาริย์อะไรก็อยากจะเจอเกรอีกครั้งหนึ่งนะเพราะว่าเพื่อนๆยังรออยู่นะทุกคนเห็นไหม เพื่อนๆก็รอบินอิสระอยู่แต่ทั้งนี้เรายังไม่ปล่อยนะเรายังฝึกเขาไม่มากพอในการเอาออกมาแบบนี้พี่จะให้เขาออกมาเล่นข้างนอกเหมือนเพื่อนนะแต่ยังอยู่ในกรงนะครับก็ให้ได้มาฟังเสียงแล้วก็มาตากแดดมารับบรรยากาศใหม่ๆที่ไม่ใช่อ่าหน้าบ้านของเรานั่นเองในส่วนของ cockatiel green cheek sun conure ที่พี่มาอัปเดตให้ดูก็เบิร์ดเดย์จะบินอิสระได้แล้วถ้าเบิร์ดเดย์บินอิสระได้แล้วจะเห็นพี่ไปนอกสถานที่ไปปล่อยบินกับพี่ๆกลุ่มบินของอ่าสมุทรปราการนะตอนนี้ก็พี่ติดตามแล้วก็ไปดูตอนที่เห็นไหมตอนบูอ่าบินหลุดอยู่ที่ไมอามี่อ่ะพี่ก็ไปดูพี่ๆเขาปล่อยบินอยู่ที่สมุทรปราการคือสวยมากๆแล้วก็ sun conure ก็เยอะมากๆเลยนะทุกคนก็ทั้งนี้ก็รอดูเบิร์ดเดย์ของพี่นะครับพี่ก็จะมาอัปเดตให้ทุกคนดูนกแก้วขนาดเล็กนี้ถามว่าฝึกบินยากไหมโอ้ยากอยู่นะทุกคนแต่เจ้าบัวก็คือบินได้เลยนะตั้งแต่เด็กนะทุกคนน่าจะติดตามแรกๆที่พี่เอาออกมาตอนแรกพี่บินอ่ะ อยู่หน้าหมู่บ้านนะ แล้วก็อืมเขาบินได้แล้วก็มาที่สวนกลางก็บินปอเลยนะทุกคนเห็นไหมเขาก็จะเล่นอยู่ของเขาประมาณนี้นะเดี๋ยวโอเคเดี๋ยวพี่จะเอาอ่ากรีนออกมาให้ดูนะแต่กรีนอ่ะเหมือนโดนอ่านิวเยียจิกตรงเท้านะทุกคนก็ เขาก็เจ็บอยู่นะทุกคนเห็นไหมกรีนก็ติดพี่อยู่นะทุกคนเห็นไหมก็จะปล่อยกรีนประมาณนี้แต่คาดสายตาไม่ได้นะเพราะว่ากรีนอ่ะจะบินหนีได้นะกรีนอ่ะขี้ตกใจนะไม่เหมือนอ่าเจ้าบูนะเพราะว่าบูอ่ะยังแบบโอเคบินอยู่นะถ้าตกใจเขาก็จะบินอยู่นี้เห็นไหมกรีนกรีนก็จะอยู่ประมาณนี้แต่เราจะไม่คาดสายตานะเพราะว่ากรีนครั้งนี้เป็นครั้งที่ห้านะแต่สี่ครั้งที่เรามาปล่อยก็ได้ปีนต้นไม้ครั้งนี้จะเป็นครั้งที่ห้าโอเคเดี๋ยวพี่กลับกล้องให้ดูนะอ่าตรงหัวเขาสีสวยมากๆเลยนะครับ เห็นไหมทุกคนตรงหัวเขาจะสีสวยมากๆจะออกเขียวๆนะแต่กรีนเราขี้ตกใจนะพี่ก็เลยอ่า ยังระแวงเขาอยู่นะระแวงในเรื่องของการหลุดพี่กลัวเขาจะหลุดออกไปบินแล้วก็เสียชีวิตนั่นเองส่วนเจ้าบัวเจ้าบูเราก็ไม่มีปัญหาในส่วนของการบินแล้วนะก็ถ้าหลุดไปอีกก็ต้องปล่อยให้เลยปล่อยให้กลับบ้านเองนะไม่ตามนะครับเพราะว่ามันดื้อมากๆดื้อสุดๆเลยนะทุกคนหลุดไปทั้งทีนี้คือตามหาแทบแย่เลยนะเนี่ย แล้วก็ล่าสุดก็หลุดไปพร้อมเกลเกลก็ไม่ได้กลับบ้านนะครับในส่วนของกรีนกรีนจริงๆอ่ะปล่อยบินอิสระได้แต่พี่ไม่ไว้ใจอ่ะทุกคนเราปล่อยก่อนหน้านี้เห็นไหมที่พี่ปีนต้นไม้บ่อยๆก็นี่แหละปีนไปเอาอ่ากรีนนะแต่เกลก็เคยหลุดนะแต่ครั้งนี้เป็นครั้งหลุดครั้งที่สองที่ไม่ได้กลับบ้านพร้อมอ่าบลูนะทุกคนแต่บลูอ่ะดื้อสุดๆเลยบินพาน้องออกไปไกลแล้วก็น่าจะกลับไม่ได้นะครับทุกคนส่วนเยลโล่ของเราเยลโล่ของเราก็จะอยู่ในกรงก่อนนะยังไม่ได้ออกมานะครับเห็นไหมกรีนก็จะออกมาแทะกับบลูแต่ถ้าบินไปพร้อมบัวกรีนน่าจะหลุดแน่ๆเลยพี่อ่า สันนิษฐานว่าอย่างนี้นะก็ เราจะดูอ่าอยู่แบบนี้นะเราดูฟอร์พัสเสร็จเก็บกรีนเข้ากรงเราก็จะปล่อยอ่า sun conure green cheek ของเราออกมาอ่าเล่นตรงพื้นนะทุกคนทั้งนี้เขายืนคอนตากแดดใช้ขนหรือแทะคอนของเราไปก่อนนะในส่วนของกรีนบูก็นี่แหละพี่จะดูอย่างใกล้ชิดนะครับให้เขาแทะเมล็ดอ่าอันนี้ก่อนนะ แต่ถามว่ากรีนอ่ะเหมือนที่พี่กลัวพี่อยากบอกทุกคนว่าในการปล่อยบินอิสระ อย่าทำเหมือนพี่นะถ้าทำเหมือนพี่มันไม่ดีนะทุกคนถามว่าไม่ดียังไงถ้าไม่ใส่ห่วงขานี่เห็นไหมมีรถผ่านมากรีนตกใจนี้ไปได้เลยนะทุกคน ก็ทั้งนี้ก็นี่แหละอยากจะบอกทุกคนว่าแล้วมีถ้ามีคนคิดว่าทำไมพี่ไม่ใส่อ่าเชือกใช่ไหมอืม พี่อยากท้าทายแต่ว่าในความท้าทายของเราเราก็เสียเกรไปแล้วนะทุกคนทั้งนี้ก็ อืมพี่จะระวังในส่วนของอยู่ใกล้ชิดเขานะครับทุกคนเห็นไหม โอเค ดูทุกคนบูก็ลงไปแล้วนะส่วนกรีนเราจะตามกรีนเฮ้ยทุกคนกรีนไปแล้วมาเร็วกรีนเร็วไม่ได้เดี๋ยวโดนจิกโอเคเห็นไหมทุกคนกรีนกรีนจะบินไปแล้วนะเราไม่ได้นะกรีนจะบินไปแล้วไม่ได้มาเร็วกินเร็ว มาเร็วกินเร็ว มาเร็วกินเร็ว เห็นไหมทุกคนกรีนมาแล้ว จริงๆอ่ะก็บินได้ในระดับหนึ่งแต่พี่แอบกลัวนะก็เลยอ่ะต้องอยู่ใกล้ชิดเขาตลอดหรือเบี่ยงเบนความสนใจด้วยการให้เมล็ดธัญพืชเขากินหรืออะไรมากมายหลายอย่างนะพี่จะวางไว้บนพื้นเอาทุกคนดูว่าจะวางไว้บนพื้นน่าเห็นไหมในส่วนของกรีนก็จะเป็นประมาณนี้โอ้พี่คิดถึงเกรมากๆเลยนะทั้งเกรทั้งสกายนะเราเลี้ยงฟอร์พัสจริงๆจะมีห้าตัวแต่เราเสียไปสองแล้วนะจริงๆเกรก็ยังไม่เสียนะถ้ามีโอกาสหรือมีคนจับเลี้ยงไว้อ่ะ ถ้าเขาโพสต์ตามหาเจ้าของอะไรอ่ะก็อืมอ่าพี่มีโพสต์นี้ให้ทุกคนดูนะก็จะเป็นในส่วนของเหมือนเกรเลยที่มีห่วงขาอยู่ฝั่งทางด้านขวาเป็นสีทองนะแล้วก็สีเหมือนกันเลยนะครับแต่พี่ทักไปก็ยังไม่ได้อ่ามีการตอบอะไรนะทั้งนี้ถ้าเป็นเกรจริงๆอ่ะแต่ว่าห่างจากพี่ประมาณยี่สิบกิโลเลยนะ ไม่รู้ว่าเป็นความเป็นไปได้ไหมแต่เราไม่ได้ปักปั๊มว่าเป็นของเราก็จะเป็นประมาณนี้เลยทุกคน อืมก็สงสารเขานะแต่เราจะมาอยู่ใกล้ชิดกับกรีนนะดูทุกคนกรีนก็น่ารักอีกมาเลยกินเลย มาเร็ว บูมาแล้วทุกคนกรีนยังไม่มานะ กรีนมาเร็ว มาเร็วกินเร็ว เห็นไหมทุกคนไม่มาแล้วนะ มาเร็วกินเร็ว เอา ดูสงสัยจะไปเล่นกับเยลโล่นะ แต่เยลโล่ของเราก็อืม ไม่มีความตกใจอะไรนะจากที่พี่ดูอยู่ในกรงหมายถึงเสียงรถมาเขาไม่แบบบินกระวนกระวายอยู่ในกรงนะทุกคนเห็นไหมเขาก็จะเป็นประมาณนี้ในส่วนของกรีนกรีนอ่ะชอบแทะมากๆเลยแทะลองจากบูนะสงสัยจะดื้อลองจากบูแล้วเห็นไหมทุกคนบู บูไม่สนใจอะไรหรอกทุกคน <laughs> หมันเกี้ยวพูดมาแล้วอยากตีมากๆเลยอุ้ยทุกคนกรีนบินไปแล้วไม่ได้มา เดี๋ยวโดนนิวเยียจิกไม่ได้ เห็นไหมทุกคนโอ้ไม่ได้แล้ว ก็จะเป็นในส่วนของกรีนนะเอาออกมาเล่นข้างนอกนะครับ อืม เราก็จะฝึกประมาณนี้แต่กรีนอ่ะสามารถที่จะ call back ลงมาได้แล้วนะแต่เราอย่าเพิ่งไว้ใจนะเพราะว่าถ้าบินขึ้นไปติดต้นไม้นี้ก็คือไปเลยนะครับทุกคนแต่บูอ่ะบูก็นั่นแหละเป็นมืออาชีพแล้วนะในการบินข้างนอกนะครับ เออโอเคทุกคนเดี๋ยวพี่จะมาเก็บบรรยากาศให้ทุกคนดูนะแล้วก็เราก็จะปล่อยอีกสักพักหนึ่งแล้วก็กลับบ้านแล้วนะครับทุกคนเห็นไหมน่ารักมากๆเลยนะกรีนกรีนไม่ขนโอ้ทุกคนดูกรีนไปแล้วเห็นไหมโอเคเดี๋ยวพี่จะไปดูกรีนใกล้ๆก่อนนะเดี๋ยวเขาจะบินไปมากกว่านี้นะครับทุกคน ทุกคนครับในส่วนของวันนี้ก็เราจะมาดูการบินของเจ้ากรีนก็ถือว่าโอเคนะเมื่อกี้ก็บินไปตรงต้นไม้ต้นนี้นะเขาก็ ถามว่าเรียกลงมาไหมเขาไม่ยอมบินลงมาแต่เขาจะไต่มาอ่าที่ไต่สุดแล้วเขาก็ไม่ไต่มาหาเราเราก็ต้องยื่นมือไปเอาเขานะก็วันนี้ก็ถือว่าโอเคในการปล่อยกรีนจริงๆพี่ปล่อยกรีนประมาณ ไม่ถึงสิบนาทีด้วยซ้ำนะก็จะปล่อยแบบนี้ไปเรื่อยๆนะในส่วนของเจ้าบูก็จะปล่อยให้บินโชว์เบิร์ดเดย์นะซึ่งเบิร์ดเดย์ตอนนี้เอาเจ็บมากๆเลยนะในการจิกหูของเขาแต่ละครั้งเราก็ อ่าต้องรอดูนะว่าเยลโล่ของเราจะปล่อยได้ไหมแต่ทั้งนี้พี่ก็จะลองฝึกเขาเรื่อยๆนะก็ จะมาอัปเดตให้ทุกคนดูนะก็ยังมีคนถามมาว่าเจอเกรหรือยังยังไม่เจอนะครับก็ภาวนาให้ลงคนนะอย่าเพิ่งเสียชีวิตแบบโดนแมวจิกอ่าไม่ใช่โดนแมวกัดอะไรตามอ่าหลังคาบ้านนะทุกคนก็สงสารเขานะแต่ทางนี้อ่าได้หลุดออกไปแล้วอ่านกก็มีห่วงคาอยู่ถ้าลงคนใจดีเดี๋ยวเขาก็โทรตามนะเพราะว่าพี่ตามมาสี่วันยังไม่เจอเลยนะครับทางนี้ก็นั่นแหละรอพึ่งโชคอย่างเดียวว่าจะได้อ่าเกรกลับมาไหมเห็นไหมทุกคนเจ้าบูเจ้าบูนี้ตั้งแต่หลุดออกไปรู้สึกว่าจะก้าวร้าวขึ้นมากๆเลยนะก้าวร้าวในที่นี้อ่าจิกเจ็บมากๆเลยนะทุกคนดูเห็นไหม แต่เขาก็ไม่ได้จิกเราบ่อยอ่ามากจนเกินไปนะ ก็ยังว่าโอเคเห็นไหมทุกคนก็จะงับงับเรานะแต่ถามว่าเวลาเขาจิกแรงๆอ่ะจิกแรงๆอ่ะเจ็บมากเลยนะทุกคนก็เราก็จะมาปล่อยในวันนี้ก็ประมาณหนึ่งชั่วโมงกว่าเราก็จะกลับบ้านแล้วนะก็ cockatiel ของเราก็อยู่คอนแต่งขนตัวเองอยู่นะกรีนเกรก็อยู่ในกรงนะครับส่วนนี้พวกนี้พวกนี้ก็คือติดพี่ตลอดนะเบิร์ดเดย์ยิ่งติดเรามากๆเลยนะครับโอเคสำหรับวันนี้พี่ก็จะขอตัวลาไปแล้วนะก็มาอัปเดตให้ทุกคนดูก็ภาวนาให้เจอกรีนไวๆนะครับโอเค ใครที่หลงเข้ามาก็อย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้นะครับเราจะมาดูวิวัฒนาการของเจ้านกแก้วขนาดกลางว่าในการขีบปีกของเราจะใช้ระยะเวลากี่เดือนในการที่จะบินอิสระได้นั่นเองทุกคนดูนกแก้วกับแมสนี้ไม่ถูกกันเลยนะครับโอเคสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปแล้วเด้อบ๊ายบาย เนี่ยต้องเอาเจ้าบูบินตามน้องไปนะแต่ว่าหลุดออกไปเราก็ตามตลอดเลยนะครับในระยะสี่วันนี้เรายังไม่ได้กลับคืนมานะแต่เจ้าบูเราก็ได้ตรงหน้าหมู่บ้านตรงนี้นะครับทุกคนโอเคสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปแล้วเด้อ
กินเที่ยวเลี้ยวทุกที่